สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำ ยำขนมจีน อันนี้เป็นส่วน ผสมอื่นๆเอาลงเลยอันนี้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ รอก่อนนะ เอาลงหมดเลย เดี๋ยวมะนาวค่อยบีบทีหลังอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้เราหั่นไว้แล้วค่ะ โอ้พื้นที่ก็แคบนิดนึง ครัวของเราเอง ครัวห้องเช่า เอามะนาวใส่เลยเนาะ
อืม
บีบก่อนนะ เครื่องจะเยอะนิดนึงนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็ ผงนัว อันดับแรก
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ หลายค่ะ ขออนุญาตอัน ใช้ช้อนเล็กนะคะ ขนมจีนไม่เยอะแต่ก็ แอบเผ็ดนิดนึงนะคะสามีอันชอบกินเผ็ด แล้วก็ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็พอดี
ทีเด็ดยังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
ข้าวคั่วค่ะ
ทีเด็ดยังบ่ทันอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็ น้ำตาล น้ำตาลก็กินหวานกินหวานไหม ประมาณนี้เนาะใส่อีกนิดนึง
อืม
โอเค เรียบร้อยที่เด็ดอยู่ไหน
ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้ นี่
ใส่น้ำปลาก่อนนะนิดนึง
เนาะใส่น้ำปลาก่อน
น้ำปลาก็จะหมดแล้วซื้อมาไว้ด้วยนะ โอเค เพิ่มความนัว
นี
ที่เด็ดอยู่ตร่งนี้ค่ะ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม ส่งตรงจากสกลนครครับ
อู้ข้นมากเลยอ่ะ
ต้มเองครับนี่
เหนียว
ปลาร้าต้มเองครับ
เหนียวมาก นะคะ
ใส่อีกครับใส่อีก ใส่หลายแซ่บหลาย
อุ้ย น้ำหยดค่ะ
โอ้
ดู ใส่เยอะก่อนนะพอแล้ว
ใส่อีกครับ โอเค
โอเค รอก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นไง ขนมจีนลงเลย ขนมจีน ขนมจีนปิดก่อน โอเค เรามาดูกัน
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะครับ มาเด้อพี่น้องกินนำกันนี่ นี่ ซั่วข้าวปุ้นครับนี่
สัว สัวสุดแซ่บ ดูกินเป็นลูกเลย โหดโหดจ้ะ
โอ้น้ำลายแตก
ดู เด็ดไหม เด็ดอยู่เด้อ อ่ะ
ชิมให้อ่ะชิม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 
เดี๋ยวชิมก่อนนะ เดี๋ยวเอาส้อมก่อนนะ ลองชิมดู คำใหญ่เลยได้ล่ะ
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อ อร่อยแล้วสุดท้ายนะคะ โรยเลย
นี่ถั่วครับถั่ว เนี่ย เอาลงเห็นว่าเลย
แล้วแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะ
โอ้ โอ้
เยอะมาก
พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนะครับ เยอะมากเลย กินหมดว่าผู้เดียว อันนี้ ลิ้นหมูย่างนะครับนี่เฮ็ดเองครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ ถ่ายได้ ซั่วข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่ง เป็นตาแซ่บมาพี่น้องมากินน้ำกันครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง100โลพาเที่ยวกินครับพากินเที่ยว มื้อนี้จะพาพี่น้องมากิน ซั่วข้าวปุ้นครับมื้อนี้นี่ ครับโอ้ย เป็นตาแซ่บ ผักมี บักทั่วครับ สลัด ผักหอมชี ครับผม อันนี้เฮ็ดเองนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งอันนี้ลิ้นหมูย่างครับนี่ลิ้นหมูย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ตำเองครับนี่ มากินน้ำกันครับกินน้ำกัน มากินน้ำกันนี่ข้าวเหนียวซื้อมา ห่อละ5 บาทนี่ครับนี่โอ้ได้บักหลายนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอานี่ก่อนก็ได้น้ำจิ้มลองน้ำจิ้มเบิ่ง ยินชิ้นนี้ใหญ่รสเนี่ย ขออย่าใส่ซ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอย่าบอกใครเลยพี่น้องเอ้ย บอกฮะ อืม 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 ยัดเข้าไป อืม เอา อ่ะ หมูย่าง อืม
อืม
โอ้ โอ้แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม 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 เพิ่งเลิกงานมาครับพี่น้อง เลยอยากกินซั่วข้าวปุ้น ให้เมียเฮ็ดให้ <laughs> โอ้แซ่บแฮง คำใหญ่ๆโตๆโลดอะเหี่ยพร้อมบัดนี้โอ้ย อืม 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 บักถั่ว กรอบอยู่ขนาด มากินกันนะครับเนี่ย คำของแย่เลยนี่ ให้พี่น้องทุกคนเด้อคำนี้เด้อ อืม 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 โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเหมือนอาจารย์เลย โอ้ เอาคำหนึ่งตรงใต้ครับพี่น้อง อ่ะ นี่ อ่ะ ให้พี่น้องทุกคนด้วยครับนี่ โอ้ ว่าเราถามอีกกินก่อน <laughs> น้ำมันครับ เอามาดิ ลาก่อนเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝากกดซับสไครบ์ช่อง 100โลพากินเที่ยวในเด้อครับผม ขอบคุณครับ